อ่าครับ เรื่องนั้นมันทำให้อาเครียดมากเลยใช่ไหมครับ อาเครียดเรื่องข่าวใช่ไหมครับ
อ๋อ เรื่องนั้น
เรื่องฮั้วประมูล มันมีมูลอยู่จริงไหมครับอา
แค่ไหนล่ะ ที่เรียกว่าฮั้วประมูล เวลาจ้างงาน เราก็ต้องเลือกคนที่เหมาะสม ไม่ใช่เอาแต่ถูกแต่คุณภาพไม่ถึง ประโยชน์ส่วนรวมต้องมาก่อน
ถ้ากองทัพยึดประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นหลัก ทำไมเราถึงไม่สื่อสารให้ชัดเจนล่ะครับ จะได้ไม่เกิดความขัดแย้ง
กองทัพมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อย เราบอกข้อมูลเท่าที่ควรบอกแล้ว ที่เหลือ ก็ต้องเชื่อใจกัน เหมือนที่ตรินต้องเขียนนโยบายให้ดีที่สุดไง